สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ อ่าท่ออันนี้นะครับท่อ พี วี ซี อ่าที่ฝังดินอยู่นี่นะครับเนี่ย ถ้าเราจะต่อสามทางสามทางแบบนี้นะครับเพื่อจะแยกน้ำไปทางอื่นอีกแต่ว่าถ้าเรา ตัดต่อตัดต่อเลยมันก็จะลำบากมากเลยนะครับต้องขุดดินเป็นรางยาว แต่วันนี้ผมมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะครับคือไม่ต้องตัดท่อนะครับ คือ มีวิธีการที่ดีอ่ะเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันนะครับเพราะว่าตรงนู้นก็มีอีกจุดหนึ่งตรงนี้แดดร้อนนะครับ อันนี้ครับตรงนี้อีกหนึ่งจุด อันนี้ผมจะใส่ก๊อกน้ำนะครับเนี่ย แต่ว่า ตรงนี้ดูนะครับเนี่ยมันท่อมันฝังปูนอยู่นะครับ แล้วก็ด้านล่างด้านล่างนี้ก็ฝังปูนนะครับ อ่าเนี่ยแล้วถ้าถ้าผมต่อเป็นแบบ สามทางนะครับ สามทางแบบนี้เราใส่ใส่ก๊อกแบบเนี้ย มันจะยากมากเลยนะครับเพราะว่าขยับท่อไม่ได้เลยแต่วันนี้ผมมีวิธีการที่ดีกว่านั้นครับ อ่านี่ครับ คือตัวนี้ผม ซื้อมาราคายี่สิบสามบาทนะครับแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ อ่านี่คือจะเป็น อ่าแทนสามทางนะครับแทนสามทางหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วแล้วก็ทดเป็น เป็นหกหุนนะครับแต่ถ้าใครจะเอาเป็นสี่หุนก็มีนะครับ มีหลายขนาดเลยแบบเนี้ยคือตั้งแต่ เอ่อนิ้วครึ่งสองนิ้วอะไรก็มีนะครับแล้วก็ทดเป็น เป็นหนึ่งนิ้วเป็นอะไรหลายอย่างเลยต้องลองไปดูเองนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเราเราต้องดูว่าเราจะเจาะตรงไหนนะครับว่าเราจะใส่ก๊อกตรงไหน อ่า อันนี้นะครับผมว่าผมจะใส่ก๊อกประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา เอาเมจิก วงไว้หน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ เดี๋ยวดูก่อนอันเนี้ยเพราะรูรูเนี่ยมันจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับอ่าแล้วเราก็เจาะนะครับ อ่าต่อจากนั้นเราก็ก็คว้านกะว่าให้รู รูสักประมาณเท่านี้นะครับเนี่ย เอาสว่านเนี่ยครับคว้าน อ่าเท่านี้ก็พอนะครับเพราะว่าเราจะใส่ ใส่เป็นก๊อกหกหุนนะครับ อ่ารูขนาดนี้ นี่เราก็ เก็บเก็บเศษอันนี้ออกตัวเนี้ยเราก็ถอดถอดน็อตออกนะครับ นี่นะครับแล้วด้านในเนี่ยมันจะมี จะมีลูกยางนี้นะครับ ลูกยางเนี่ยเราต้องเอามาใส่ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะมีรูของมัน นี่ครับเราก็ต้องกด ลูกยางโอลิงนะครับ กดให้ลงไป ในร่องมันนะครับ ใช้ไขควงอะไรก็ได้หรือจะใช้เล็บก็ได้ค่อยๆกดลงไป นี่นะครับ อ่านี่นะครับลูกยางจะเข้าไปอยู่ในนี้แล้ว อ่าต่อจากนั้น นี่ครับเราก็เอาด้านหลังนี้ มาประกบประกบแบบนี้นะครับ แล้ว เราก็เอาตัวนี้ใส่นะครับ แล้วเราก็ เล็งเล็งดูรูด้านล่างนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับรูที่เราเจาะไว้เนี่ยแล้วก็เล็งให้มันตรงนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ อ่าต่อจากนั้นเราก็ใส่ ใส่แหวนสักอันหนึ่ง นี่นะครับแล้วเราก็ใส่น็อต นี่ครับสองข้างใส่สองข้างเลย นี่ครับแล้วเราก็ เล็งให้ตรงอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับตรงเป๊ะเลย นี่ครับเราก็ใช้ กุญแจบล็อก อ่าหรือว่าไม่บล็อกก็ได้เป็นปักตายก็ได้นะครับ แต่ว่าขันให้แน่น ขันทั้งสองด้านเลยนะครับ นี่ครับขันให้ตึงเลยยิ่งตึงเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ อ่าต่อจากนั้น เราก็เอาเกลียวเกลียวนี้นะครับ ใส่แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องใช้เทปพันเกลียวกัน นี่ครับเราก็ใส่ เกลียวไป อ่าแล้ว พอดีเนี่ยผมเก็บของเก่ามานะครับเป็นเกลียวแต่ผมจะตัด ใส่ก๊อกตรงนี้เลย อ่าเดี๋ยวผมเลื่อยอันนี้ออกหน่อย เดี๋ยวอันนี้เราต้องทากาวด้วยนะครับ นี่ครับเราเราก็ ใส่ไปนะครับ อ่านี่นะครับแล้วเราก็จะได้ ก๊อกน้ำโดยที่ว่าเราไม่ต้องตัดท่อนะครับเนี่ย เป็นวิธีการที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าท่อเนี่ยมันไอตัวเนี่ยมันมีหลายขนาดเลยนะครับเพราะว่ามันมีตั้งแต่ หกหุนหกหุนก็มี หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งสองนิ้วก็มีหมดเลยนะครับแต่เราต้องไปหาตาม พวกร้านขายวัสดุเกี่ยวกับท่อน้ำนะครับอันนี้ผมซื้อมาจากโกบันเฮาส์นะครับราคายี่สิบสามบาท ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ก็เป็นวิธีการที่ง่ายมากเลยใช้งบประมาณก็ ไม่มากเท่าไหร่นะครับโดยเราไม่ต้องตัดท่อให้ยุ่งยากเลยนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ